เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับกล่องจุ่มใหม่ของ KFC KFC Baby Sanders Collection ครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ Secret ตัวหนึ่งทั้งหมด หก ลายนะครับ ตอนนี้เรียกว่าจำหน่ายแล้วที่ KFC ครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกัน หนึ่ง จุ่มนะครับ เพราะว่าจุ่มหนึ่งแพงอยู่เหมือนกันนะ จริงๆก็ไม่แพงหรอก เพราะว่ามันต้องซื้อชุด bucket นะครับ สองเก้าเก้า แล้วก็เติมเพิ่มเงินเอานะครับ อีก เจ็ดสิบเก้า บาท พูดง่ายก็คือได้ทั้งอิ่มและได้ทั้งไอ้นี่นะ ได้ทั้งอิ่มและได้ทั้งจุ่ม
ใช่
ถูกต้อง โอ้โห แต่ว่าแกะยากมากนะครับ กะไม่ให้กูเก็บไว้เลยนะครับ เราไม่ดูการ์ดนะ เราไม่ดูการ์ด เราไม่ดูการ์ด อันนี้เราไม่ดูการ์ด นี่การ์ด การ์ด โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวนะ โอเค เราไม่ดูการ์ดนะครับ มา อุ้ยแต่ตัวหนักอะ
หนักอ่ะ
คำคำดูแล้ว คำคำน่าจะเป็นวิงแซบนะครับ แต่ถ้าวิงแซบนี่ขายดีขายดีแน่นอน โอ้โห หัวแดงมาเลย ชัดแล้วนี่ วิงแซบ ตาลุกวาว ว้าว ใช่แล้ว เอาละ ไปกันเลย ลาก่อนนะครับ คลิปนี้ ใครอยากได้นะครับ รีบไปที่ KFC นะครับ